สวัสดีครับเพื่อนๆชาว
สวัสดีครับ
Autodeft ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับกับผมเอิร์ธครับ
ท็อปทาโร่ครับ
วันนี้เราสองคนนะครับอยู่ที่งาน Big Motor Sale 2020 นะฮะจัดท่ามกลางวิกฤตโควิด
อ่า
-19 นะฮะเราสู้ไม่ถอยอยู่แล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่บูธโตโยต้านะครับ
ครับผม ใช่แล้วครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูนะครับสองรุ่นใหม่นะฮะที่เรียกได้ว่ามีการปรับหน้าใหม่นะฮะของโตโยต้านะครับนั่นก็คือ
อืม ครับพี่เอิร์ธ นี่เลยครับผม Toyota Yaris Ativ
นะครับ
แล้วก็ Toyota Yaris ครับ
โน่นด้านนู้นเลยนะฮะสีฟ้าๆนะฮะเป็นสีใหม่เลยนะครับ
อ่า ต้อง ก็เรียกได้ว่าเป็นรถในรูปแบบ4ประตูแล้วก็รูปแบบของ5ประตู
ทั้งสองรุ่นนะฮะอยู่ในกลุ่มของรถ
ครับผม
Eco Car นะ
ใช่ครับพี่เอิร์ธ
แล้วก็ยอดนิยมด้วยนะครับมียอดขายมาเยอะมากแล้วนะฮะ
ต้อง
ซึ่งโตโยต้าเองเนี่ยก็นำภูมิใจนำเสนอนะครับมีการปรับหน้าใหม่ในครั้งนี้นะครับ
อืม ใช่ครับ
มีเพิ่มมาอีก2รุ่นนะก็คือรุ่นที่เป็น
ใช่
Sport Premium และรุ่นสปอร์ตนะฮะ
ถูกต้องครับ
แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปชม2คันนะครับที่เป็นรุ่นบนสุดเลยนะครับก็คือตัว
อืม ใช่แล้ว
Sport Premium นะฮะ ข้างๆเรานี่เลยเดี๋ยวเราเริ่มมาตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ
ครับผม
Yaris ATIV เนี่ยเป็นรถซีดาน4ประตูนะแต่ถ้าเป็น
ครับผม
Yaris ปกติเนี่ยก็คือด้านนู้นนะฮะจะเป็นรถ5 ประตูเป็น Hatchback นะเดี๋ยวเรามาดู4ประตูกันก่อน
5 ประตูใช่ ถูกต้อง ใช่แล้วครับผมก็เรียกได้ว่าด้านหน้าเนี่ยปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม
ครับผม เริ่มเลย ครับ
เริ่มกันที่ชุดโคมไฟหน้านะครับผมก็จะเป็นแบบ LED Multi Reflector นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นแบบ Light Guiding
Light guiding เลยครับผม
ถูกต้องครับแล้วก็นี่ครับในส่วนของกระจังหน้าครับใหม่ก็เป็นสีดำครับผมแล้วก็ตรงนี้เรียกว่าจะเห็นว่าการออกแบบเขาก็เป็นแบบ horizontal line ก็คือจะเป็นแนวเส้น
ก็ แนวนอนอย่างนี้เส้นอย่างนี้นะฮะ
ถูกต้อง ซึ่งจุดตรงนี้ครับเดี๋ยวมันจะแตกต่างกับเจ้า Toyota Yaris เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปดูอีกทีนึงนะอันนี้ดูจำไว้ก่อนจำไว้ก่อนนะ
ใช่ ต้องแล้วก็จะสังเกตเห็นได้ครับตรงนี้ โลโก้ของ Toyota เป็นลักษณะแบบเหมือน3มิติครับผมก็คือมันจะมาพร้อมกับตัวเรดาร์ต่างๆด้วย
ครับผมอันนี้นะฮะเราก็จะเห็นนะครับ
ครับผม
จะมีไฟตัดหมอกแบบ LED อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเป็นกรอบนะฮะสีดำเพื่อความสปอร์ตอย่างที่บอกแล้วคือ
ใช่ครับพี่เอิร์ธ
Sport Premium นะฮะ
ใช่
ก็จะมีสีดำเยอะหน่อยนะฮะก็จะมีเสริมตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็น
ถูกต้องครับ จะเห็นนี่บริเวณ
นี่เลย
ด้านล่างชายด้านล่างมันจะมีความเป็นแบบมีเป็นลิ้น
ใช่ครับ
เป็นลิ้นที่ยื่นออกมาครับแล้วก็มีการตกแต่งตัดด้วย สีดำนั่นเองนะซึ่งตัวรถคันนี้มันเป็นสีขาว ก็จะเห็นได้ว่ามีความสปอร์ตดุดันทีเดียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา
ครับ ขยับไปที่ด้านข้าง
ขยับไปด้านข้างตัวรถกันบ้าง
เห็นชัดๆนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำเช่นเดียวกันกระจกมองข้างนะครับ
ใช่ครับ
จะมีตัวไฟเลี้ยวนะฮะติดอยู่ด้านนี้ด้วยนะครับ
มาให้ด้วยใช่ครับ
ก้มลงไปดูที่ยางนิดนึงนะฮะ
ตรงนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับล้ออัลลอยนะครับผมขนาด 15 นิ้ว เป็นสี two-tone ครับ สีดำตัดด้วยสีเงินโครเมียมตรงนี้เงาๆนะครับผม
ครับผม
185 60 R15 นั่นเอง
เป็นดูความเป็นสปอร์ตนะฮะ
ใช่
ไม่พอนะฮะถ้าดูสังเกตตรงนี้ นี่
สเกิร์ตด้านข้าง
สเกิร์ตด้านข้างนะครับ
ก็จะเห็นได้ว่ามีการตกแต่งด้วยสีดำใช่
เป็นสีดำ ก็สปอร์ตเหมือนเช่นเดียวกันนะฮะ
ถูกต้องครับผมกรอบหน้าต่างต่างๆตรงนี้ก็สีดำนะ
ดำนะ
ให้ไปเลยครับผม
นี่
เสาอากาศ
เสาอากาศเป็นแบบ
ครีบฉลาม
ครีบฉลามนะฮะ
รอ
เรามาต่อกันที่ด้านท้ายรถของ Toyota Yaris ATIV กันบ้างนะครับ
ครับพี่เอิร์ธ
ที่เด่นเลยนะฮะตัวนี้เลยนะครับที่เป็นสปอยเลอร์หลังนะครับเป็นแบบสีดำนะฮะ
ใช่ครับผม
สไตล์สปอร์ตนะครับไฟท้ายเป็นทรงเดิมนะ
ครับผม
ทรงเดิมอันนี้จะเห็นเป็นสัญลักษณ์นี้เลย Toyota Yaris ATIV สีส้ม
เอทีฟ ใช่
นะ
แล้วก็นี่เลยถัดลงมาด้านล่างครับก็มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหลังที่ถูกตกแต่งด้วยสีดำอีกด้วยนะครับผมตัดกับสีของตัวถังรถนั่นเองนะครับผม
ก็ ครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้นะเป็นไฟทับทิมนะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็นกรอบสีดำนะแล้วก็ชายสีขาว
ใช่ ถูกต้อง
สไตล์เดียวกับข้างหน้าเลยข้างหน้ามี
ใช่
ตัดชายสีขาวยังไงข้างหลังก็มีแบบนั้น
ถูกต้อง ตรงนี้ก็นี่มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ
ไม่พอนะครับกล้องยังไม่พอนี่มีถ้าเราจะเห็นตรงนี้นะครับอันนี้คือกล้องบันทึกนะครับกล้องบันทึกซึ่งมีข้างหน้าและข้างหลัง
เป็นยังไงบ้างครับพี่เอิร์ธ อ๋อก็คือมีเรียกว่าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของรถเลย
ใช่ก็เป็น dash cam หรือว่าขับไปแล้วก็บันทึกได้เลยว่าข้างหน้าข้างหลังมีอะไรเงี้ยแล้วก็มีไฟนี้เลยไฟเบรกที่3นะครับเป็นแบบ
ครับผม
LED
LED
นะครับโอเค
ใช่ถูกต้อง
อันนี้ก็เป็นภายนอกคร่าวๆนะครับของตัว Yaris ATIV ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับยังมีอะไรอีกเยอะเลยครับ
ไปเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ขยับมากันที่ภายในครับผมกับเจ้า New Toyota Yaris Ativ นะครับผมก็จะเห็นได้ครับว่ามาพร้อมกับการตกแต่งในโทนสีเงินเข้มนะครับผมเน้นความเท่ดุดันดูครับบริเวณของแดชบอร์ดตรงนี้ก็เป็นสีดำนะครับผมให้ความรู้สึกแบบหนังนะแล้วก็มีการตกแต่งตรงนี้ครับด้วยสีเงินเข้มนะครับผม นี่เป็นกรอบด้านซ้ายขวาแล้วก็จะมีอยู่ตรงบริเวณด้านข้าง ผู้โดยสารตรงนี้ด้วยนะครับมาดูกันที่จอกลางกันเลยตรงนี้ก็เป็นจอกลางนะครับผมระบบความบันเทิงต่างๆขนาด 6.7 นิ้วนะครับผมระบบสัมผัสที่รองรับการเชื่อมต่อต่างๆแล้วก็ Apple CarPlay อีกด้วยนะครับผมถัดลงมาข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นชุดควบคุมระบบปรับอากาศที่เป็นแบบอัตโนมัตินะครับตรงนี้ก็จะมีตำแหน่งของที่วางเครื่องดื่มได้นะครับแล้วก็เกียร์เป็นแบบ ขั้นบันไดตรงนี้ก็เป็นระบบเกียร์แบบ Super CVTi นะครับ มีเบรกมือ แล้วก็มีช่องซ็อกเก็ตเสียบไฟนะครับผมมีที่เท้าแขนตรงนี้หุ้มด้วยหนังนะ แล้วก็ขยับมาที่ส่วนของผู้ขับนะครับผมก็จะพบกับ พวงมาลัยหุ้มหนังแบบ 3 ก้าน ตรงนี้ก็มีการตกแต่งด้วยสีเงินที่ออกเข้มๆนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีปุ่มควบคุมต่างๆ ตัวหน้าปัดครับเป็นแบบ มาตรวัด Optitron นะครับผมมาพร้อมจอขนาด 4.2 นิ้วที่เป็นจอสี TFT นะ ตรงนี้จะอยู่บริเวณด้านขวาด้านล่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาตรงนี้มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบนี่ครับที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมาให้อีกด้วยนะครับ ตรงนี้อีกนิดนึงจากเมื่อกี้ที่เราได้บอกไปครับคันนี้ก็มาพร้อมกับกล้องบันทึกด้านหน้าด้วย ซึ่งก็มีในส่วนของกล้องบันทึกด้านหลัง ตรงนี้ครับกระจกมองด้านหลังก็เป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะจะเห็นได้ว่าตรงนี้มีคำว่าออโต้อยู่ ระบบสตาร์ทของตัวรถคันนี้ก็เป็นแบบ push start นะครับผมจะอยู่บริเวณด้านขวานี้ แล้วก็ตรงนี้ครับแผงประตูด้านข้างนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าการตกแต่งเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมด แล้วก็มีการตัดสีสันตรงนี้ด้วยสีดำเงานะครับนี่ชุดควบคุมกระจกด้านข้างตรงนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าด้านหลังเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม
ขยับมาที่ด้านหลังของ Toyota Yaris Ativ กันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าใครบอกว่ารถ Eco Car นั่งไม่สบายครับ นี่ให้ดูเลยนะฮะ
ครับผม
นี่คือ position เบาะนะครับที่ท็อปนั่งขับเลยนะครับ นี่คือเหลือแบบ
ต้อง
โอ้โห เหลือเฟือนะฮะ หัวนี่ยังหัวอาจจะชิดนิดนึงถ้าเราหัวพิงเนี่ยนี่พอดีเลยนะแต่ถ้านั่งอย่างเงี้ยจะเหลือนะอาจสูงอาจจะมีปัญหาแต่ว่านั่งแบบนี้ได้นะอย่าลืมนะ
ครับพี่เอิร์ธ
แล้วก็การตกแต่งนะครับ คือไม่แพ้รุ่นพรีเมียมนะ พวกเบาะเนี่ยคือเบาะหนังนะครับ เบาะหนังหมดเลยนะฮะตรงนี้อาจจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตกแต่งอันนี้เป็นสีเงินเข้มนะครับ ก็ดูหรูหรานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่เพิ่มเข้ามานี่ก็คือในตัวส่วนของ ช่อง USB นะครับสำหรับคนนั่งด้านหลังครับ นี่เลยมีเพิ่มให้อีก 2 ช่องนะฮะเรียกได้ว่าครบครันนะฮะนั่ง ไปไหนมาไหนเนี่ยสบายชาร์จโทรศัพท์ชาร์จแท็บเล็ตเนี่ยได้เลยนะฮะ
ได้เลยครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็น soft touch นะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนหุ้มหนังนะครับ
ครับผม
สัมผัสดีทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่า อย่าดูถูกนะครับ รถ ECO Car สมัยนี้นะครับ มอบให้ทั้งความใหญ่นะครับ แล้วก็ความพรีเมียมที่อยู่ในตัวรุ่น Sport Premium คันนี้เลยครับ หลังจากจบการไปดูนะฮะตัว Yaris Ativ แล้วนะครับเดี๋ยวเราขยับมาที่ตัว
ครับ ครับพี่เอิร์ธ
Yaris ครับ ซึ่งเป็นรถสไตล์ 5 ประตู Hatchback นะครับ
ถูกต้องครับ
เรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะ ต้องบอกเลยสีโดดเด่นที่สุดนะครับเป็นสีใหม่นะครับ
ถูกต้อง
Cyan Metallic นะฮะพร้อมหลังคานะครับ สีดำนะฮะ ที่เขาเรียกกันว่า Attitude Black Mica นะฮะเราจะเห็นมีลอนๆนะ
Black Mica ใช่ครับ
ถ้าสังเกตดีจะไปเห็นลอนอยู่นะ
ใช่ครับพี่เอิร์ธ
นั่นคือเป็นลอนตัวที่เป็น Aerodynamic นะ ที่ออกแบบเป็นพิเศษสำหรับ
ครับผม
รุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวมาดูดีไซน์นะครับ
อ่าฮะ
ของข้างหน้าเป็นไงบ้างครับ
ก็เรียกได้ว่า ในตัว Yaris ใหม่นะครับมันจะมีความสปอร์ตนะเน้นไปทางความสปอร์ตมากกว่าจุดที่แตกต่างกับเจ้า ATIV นะครับผม
เมื่อกี้ ATIV เขาเรียกแบบอะไรนะ
horizontal line
horizontal line ก็คือแนวนอนนะโอเค
ครับผม ใช่ แต่ตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่ามันจะแตกต่างไป
คล้ายๆเป็นทรงหกเหลี่ยมนะ
ใช่ครับพี่เอิร์ธ
ซึ่งเขาเรียกว่าเมช
ถูกต้อง
นะโอเค
เป็นดีไซน์ของเขาที่เรียกออกมานะครับผมก็เป็นสีดำทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับผมในส่วนของกระจังหน้า ไฟหน้าครับก็เป็นแบบ LED Multi Reflector แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ครับที่ เป็นแบบถูกต้องใช่
Light guiding เดี๋ยวนี้คือเส้น light guiding นะครับ ครับ
แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยสีดำครับไฟตัดหมอก LED แล้วก็มีการดีไซน์ในส่วนของกันชนหน้าครับมีคล้ายๆลิ้นหน้าเพิ่มความสปอร์ตตรงนี้มา
ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับถ้าเมื่อกี้เราเห็นเราจะเป็นสีขาวใช่ไหมก็คือสีเดียวกับตัวรถ
ใช่ครับผม ถูกต้อง ใช่
ถ้าเป็นรถเป็นสีไหนก็จะเป็นสีนั้นเลยนะโอเค
ถูกต้องแล้วก็ตัดกับสีดำนั่นเอง
เพิ่มความสปอร์ตนะครับขยับไปที่ด้านหน้าด้านนู้นนะครับก็คือตัวล้อ
เดี๋ยวเรา ตัวล้อก็จะเห็นได้นะครับว่าเป็นขนาด 15 นิ้วสี two-tone เหมือนกันนะครับผม
ไซส์เดียวกันขนาดเดียวกันลายเดียวกัน
ใช่ ใช่ ก็สีดำตัดสีเงินตรงนี้ก็เป็นแบบเรียกปัดเงานั่นเองครับผม
นะ ครับผม พอข้ามไปก็ ตัวกระจกมองข้างนะก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะฮะที่อยู่บนตัว
มองข้าง สีดำ ใช่แล้วครับ
กระจกมองข้างนะครับ
มองข้าง แต่นี่ครับที่แตกต่างไป ก็คือตัวหลังคา
ครับผม
ในรุ่นของยาริสนี่ก็จะมีตัวหลังคาดำมาให้ด้วยให้เลือกนั่นเองนะครับ
ครับ ถ้าเป็น Yaris Ativ เนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ถูกต้องใช่ครับ
นะแต่ว่าถ้าอันนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นหลังคาดำนะก็คือ
ใช่
Sport Premium นะครับนี่
สเกิร์ตด้านข้างครับก็จะเห็นได้ว่ามีการตกแต่งด้วยสีดำอีกเช่นกันนะครับผมในรุ่นยาริส5ประตูนี้นะ
ครับผม
งามทีเดียวนะครับ
บอกแล้วนะครับถ้ามีคำว่าสปอร์ตเมื่อไหร่มันจะมีสีดำเข้ามาเยอะๆจะเห็นความแตกต่างแน่นอนนะครับก็คือนี่คือประตูที่5ครับของตัว
ใช่ ถูกต้องครับ
Toyota Yaris นะครับก็จะเปิดได้นะฮะ
ได้ครับเปิดขึ้นแบบนี้
นี่เขาจะมีพื้นที่นะครับของด้านหลังนะครับตัวเบาะพับได้นะครับ 60-40 นะฮะ
ด้านหลังผมกว้างขวาง ใช่ครับ
นอนได้ไหม
นอนได้สบายอยู่ครับ
นอนได้อ้าวดีผมนั่งให้ดูนะฮะผมนั่งให้ดู
นี่
นี่
นี่พี่ก็ลองเข้าไปให้ดูนะครับผม
ขายของไม่ได้นะอ่ะลองปิด
ตรงนี้ต้องบอกว่า
ไม่ได้ไม่น่าจะได้ติดหัว
มันจะติดตรงนี้ที่บังสัมภาระ
มันจะติดหัว แต่ถ้าถามว่า เนี่ยตัวผมใหญ่นะ
ใช่ใช่
นี่ได้เลยนะโอเค
เรียกว่าพิสูจน์เลย
พิสูจน์ได้เห็น
ตรงนี้ก็มันก็เอาออกได้นะที่ตัวบังสัมภาระเพราะว่าตรงนี้ก็วางของได้เล็กน้อยนะครับ
แล้วก็นี่อย่าลืมมีเหมือนกันนะครับกล้องบันทึกหลังนะฮะ
กล้องบันทึก ใช่ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าข้างหน้าก็มีอยู่เช่นเดียวกันนะครับ
ถูกต้องใช่ครับ
แล้วนี่ก็เป็นสไตล์นะครับของรถ 5 ประตูนะครับต้องถามท็อปเลยนะฮะ
ครับผม
รู้ใช่ไหมว่าเราไว้ทำอะไร
รู้ครับ
แล้วเคยใช้ไหม
เรียกว่าน้อย
น้อย
<laughs> ครับผม
เพราะว่าปกติเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปจับข้างนอกกันนะฮะแต่ทีเนี้ยนี่คือที่ถูกต้องนะฮะต้องทำแบบนี้นะครับก็คือปิดอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
มันก็จะปิดไว้ได้นะครับ
ถูกต้อง ใช่
แล้วก็ไฟท้ายก็ยังเป็นทรงเดิมนะครับซึ่งมันจะต่างนะครับ
ครับพี่เอิร์ธ
เมื่อกี้ที่เราเห็นนะ
ครับ
ที่ด้านล่างเนี่ย ที่เป็นเหมือนลิ้นด้านล่างของชายกันชนเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถถูกไหมแต่นี้จะเปลี่ยนเป็น
ครับผม ใช่ นี่มีการ
diffuser นะ
ต้องเรียกว่าเป็นสีดำมันจะไม่ได้เรียบๆนะเนี่ยมันจะมีแบบคล้ายๆขีดนูนออกมา
เป็นสีดำ ใช่ เหมือนตัดลมนะตัดลมจากด้านใต้
ก็คือตัวนี้ครับมันจะเน้นความสปอร์ตมากกว่านั่นเองนะครับผม
ได้แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นไฟทับทิมนะฮะ
ครับผม
เมื่อกี้เห็นเป็นไฟทับทิมถูกล้อมด้วยสีดำใช่ไหมแต่นี่กันชนเป็นสีตัวรถ
ใช่ ถูกต้อง
ล้อมไฟทับทิมอีกทีหนึ่งนะ
ใช่ครับผม
อันนี้ดีไซน์ด้านหลังก็จะไม่เหมือนกันกับตัวนู้นแล้วตายาริสนะครับไม่มี อะไรแตกต่างกันนะฮะคันนี้จะเป็นทั่วไปนะครับของภาพภายนอกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในอีกรอบนึงครับว่าข้างในตัว
ครับ
Toyota Yaris จะเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เราก็ขยับเข้ามาอยู่ที่ภายในของ Toyota Yaris นะครับผมซึ่งเป็นรูปทรงแบบ 5 ประตูนั่นเอง การตกแต่งภายในครับก็มาพร้อมกับโทนสีดำตัดด้วยสีเงินเข้มนะครับผมเช่นเดียวกับเจ้า ATIV ตัวหน้าจอกลางครับก็เป็นแบบขนาด 6.7 นิ้วระบบสัมผัสนะครับผมรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ ระบบเครื่องปรับอากาศก็เป็นแบบอัตโนมัติเช่นกันนะครับผม เกียร์ก็เป็นแบบขั้นบันไดพวงมาลัยหุ้มหนัง 3 ก้านแต่จุดที่แตกต่างครับจะเห็นได้ว่าการเดินตะเข็บครับผมมันเป็นสีน้ำเงินนะครับผมตัวนี้น้ำเงินฟ้าๆแล้วก็บริเวณตัวเบาะเช่นกันนะครับผมที่เป็นเบาะหนังการเดินตะเข็บตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเดินตะเข็บด้วยสีน้ำเงินเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งจะต่างกับเจ้า ATIV นะ ตัวมาตรวัดก็เป็นมาตรวัดแบบออปติตอนพร้อมจอนะครับผม TFT จอสีขนาด 4.2 นิ้วมาด้วยอีกเช่นกัน มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ แล้วก็ระบบเปิดที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติอีกด้วยเช่นกันครับ แล้วก็ตรงนี้กระจกมองหลังครับก็เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็มีอย่างที่บอกครับมีกล้องบันทึกหน้ารถแล้วก็ด้านท้ายรถอีกด้วยนั่นเองครับ
จะเห็นได้นะครับว่าขนาดนะครับ ระหว่าง Yaris Ativ กับ Yaris เองเนี่ย ไม่ได้ต่างกันเยอะนะ
ครับผม
ดูนี่ legroom นะฮะนี่แต่ headroom เนี่ยฮะตัวนี้จะเหลือเยอะกว่านะ เพราะว่าด้วยความที่เป็น Hatchback นะ หลังมันเลยไม่ตัดเร็วนะฮะมันก็เลยทำให้มี headroom เหลืออยู่พอสมควรน่ะขนาดนี้นะฮะเนี่ยผมนั่งอย่างนี้นี่ท้ายสุดนะฮะแต่ขานี่เหลือเยอะนะครับ
ครับผม
แล้วก็การตกแต่งเช่นเดียวกันครับก็มีหนังนะฮะตรงนี้เป็น soft touch เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีดำนะครับ ตรงนี้เป็นสีเงินเข้มนะฮะเช่นเดียวกัน และเช่นเดียวกันก็จะมีตัวที่เป็น ช่อง USB ด้านล่างนี้นะครับ ให้อีก 2 จุดเช่นเดียวกันนะฮะก็ บอกแล้วนะฮะว่างวดนี้นี่มาของโตโยต้าที่เขาเอาจริงนะครับ
ครับผม
รถ ECO Car ที่มีให้เยอะขนาดนี้เนี่ยหายากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับขุมกำลังของทั้ง 2 รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Yaris Ativ คันนี้นะครับ
ครับพี่เอิร์ธ
หรือว่า Toyota Yaris คันนู้นนะฮะใช้เครื่องยนต์เดียวกันนะครับ
ครับ
ก็คือเครื่องยนต์
Dual VVTi-E นะครับผม
ขนาด 1.2 ลิตรนะครับเบนซินนะฮะให้กำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่
ใช่
92 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่
ครับผม
109 นิวตันเมตรนะฮะ
ใช่ครับผม
ขับเคลื่อนด้วยเกียร์นะครับ Super CVTI
CVTI
นะครับในการขับเคลื่อนล้อหน้านะฮะ
ใช่ครับ ถูกต้อง ซึ่งตัวระบบเกียร์เนี่ยครับก็มาพร้อมกับ S Mode ด้วย
เพิ่มความสนุกในการขับขี่เข้าไปนะค่รับ
ใช ครับผม
และที่สำคัญนะครับในรุ่นนี้นะฮะที่เป็น
ครับพี่เอิร์ธ
Sport Premium นะฮะ
อ่ะฮะ
เพิ่มระบบความปลอดภัยมาอีก 2 อย่างนะครับ
ถูกต้อง
ก็คือ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ที่ท็อปบอกไปตอนแรกแล้วนะฮะที่มันมีกล้องอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์นะฮะที่จะคอยตรวจจับวัตถุด้านหน้านะฮะแล้วก็เตือนเมื่อเรามีโอกาสจะไปชนด้านหน้านะ
ใช่ เป็นส่วนของ ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
และอีกระบบหนึ่งก็คือ
ตัวเตือนออกนอกเลนครับ
นะครับเป็น lane departure นะครับ
แล้วก็ ถูกต้องใช่ซึ่ง2ระบบนี้ครับก็คืออยู่ใน Toyota Safety Sense นั่นเองใช่
ครับ
Give me a second to get ready, gotta. I need a moment, get it steady, gotta.
I need a minute to jump out, I gotta.
I need a minute to jump on it, gotta. I'm feeling good, it's getting messy, gotta.
This is what I am.
New ATIV
New Yaris นี่สิที่เป็นเรา
นี่สิที่เป็นเรา
นอกจากรุ่นปกตินะครับที่เป็น Sport Premium แล้วนะฮะ
ครับผม
เรายังมีนี่เลยเป็นชุดแต่งพิเศษนะครับ
ก็คือเป็นอีกหนึ่ง option ให้ลูกค้าที่ชื่นชอบการตกแต่งที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่างได้เลือกกันก็คือมากับ2แพ็กเกจครับพี่เอิร์ธแพ็กเกจแรกเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็น แพ็กเกจ Shadow นะฮะแล้วมีอะไรบ้างนะฮะที่เด่นๆนะฮะก็จะเป็นตัวที่เป็น
ต้องครับผม นี่เลยครับ สเกิร์ตด้านหน้าครับผม
สเกิร์ตด้านหน้านะครับ
ที่เพิ่มเข้ามา
จะเป็นนี่เลยลายนี้นะ
ใช่ ชิ้นส่วนด้านล่างนะครับผม
แล้วก็ต่อมานะฮะก็คือตรงนี้นะฮะ ที่เป็น
ตัวสติกเกอร์
สติกเกอร์นะครับ
ใช่
เป็นสีดำนะฮะ
คาดยาวเลย
ตรงนี้เลยปกติเนี่ยสเกิร์ตด้านข้างมันจะสีดำตรงนี้อยู่แล้วแต่นี้มันมีเพิ่มนะฮะตรงนี้ก็ไป
ใช่ครับผม ต้อง
scuff plate นะตัวนี้
ก็จะอยู่บริเวณนี้ตรงประตู
นี่เลย สีเงินยาริสนะโอ้โหสวยงามนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นกล่องแขวนนะครับ
นะครับผม กล่องถูกต้อง
อเนกประสงค์ครับ
ใช่ครับผม
ชุดนี้เนี่ยเพิ่มเงินอีกแค่ 10,400 บาท
อ่า
สามารถ add on เข้าไปกับตัวที่ผ่อนชำระได้ตกเดือนละไม่กี่ร้อยนะ
อ่าถูกต้อง ถูกต้องครับพี่เอิร์ธ
ครับผมก็เป็นอีก option หนึ่งนะครับที่เพิ่มได้นะเพิ่มได้ใครสนใจก็ลองสอบถามกับตัวแทนจำหน่ายได้ครับ
อ่าใช่ ใช่แล้วก็เลือกใส่ครับตกแต่งได้ทั้ง Yaris แล้วก็ ATIV อีกด้วยนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งแพ็กเกจครับกับ
ใช่ครับผม
Flash Package ครับผมครับ
อีกหนึ่งแพ็กเกจตกแต่งพิเศษสำหรับ Toyota Yaris และ Toyota Yaris Ativ นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับก็คือชุดที่เขาเรียกว่า
ครับผม
Flash นะฮะ ก็จะมีที่ตกแต่งมากมายนะที่เห็นเลยนี่เลยนะตัวที่เป็นครอบกระจกมองข้างนะฮะ
ถูกต้องครับ เรียกได้ว่าจะมีการใช้สีสันที่แบบเขียวมะนาวไหม
เขียวสะท้อนแสงนะ
สดใสเลยทีเดียวนะครับ
นะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นสติกเกอร์นะฮะตรงนี้แล้วก็ชายด้านนู้น
นี่ ตรงนี้ครับมันจะมาพร้อมกับเรียกว่าเป็นซุ้มล้อเลย
เป็นซุ้มล้อด้วยนะครับสีดำนะ
สีดำ แล้วก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกเมื่อกี้ครับสติ๊กเกอร์ตรงนี้จะเห็นได้ว่าก็อย่างที่บอกเป็นสีเขียวแบบสะท้อนแสงนะ
อันนี้มีคำว่า Yaris อยู่ด้วยนะฮะนี่ตัวนี้นะครับ
ถูกต้องครับผม แล้วก็ด้านหน้าครับสเกิร์ตหน้า
นี่นะ
ก็จะเห็นได้ว่ามีการใช้สีสันแล้วก็เล่นสีลูกเล่นตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผมนอกจากสีดำนั่นเอง
ใช่แล้ว นี่เลย
เพิ่ม
Flash นะฮะนี่ชัดเจนนะครับชุดแต่งทั้งหมดนี้นะครับที่เห็นนะครับราคาเพิ่มเติมนะครับ
ต้องครับผม ครับพี่เอิร์ธ
14,400 บาทนะครับ
ใช่แล้ว
เพิ่มจาก ค่าผ่อนนะฮะรายเดือนอีกแค่200กว่าบาทเองนะครับถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามดูได้นะครับที่ตัวแทนจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับ
ถูกต้องครับผม
แล้วก็บริการพิเศษเลยนะฮะสำหรับจากโตโยต้าเลยก็คือนี่เลยคินโตวันนะฮะที่เราอาจจะเคยได้ยินแล้วนะครับ
ครับพี่เอิร์ธ ใช่
จะเห็นได้ว่าถ้าไม่ได้ซื้อรถ
ครับผม
แต่ว่าอยากใช้รถแล้วก็มีโปรแกรมสำหรับเช่าได้นะฮะจะเห็นได้เลยว่าถ้าเป็นตัว Toyota Yaris ATIV คันนี้เนี่ย
ครับผม
ที่เป็น Sport Premium เนี่ย จะราคาเช่าเริ่มต้นที่ 13,280 บาทเท่านั้นอันนี้คือคุณเช่าไปนะครับ
ครับผม
ไม่ต้องสนใจเรื่องดูแลรักษารถยนต์นะ
ครับผม
รถเสียก็ เอาเข้าไปเปลี่ยนรถคันใหม่มานะครับหรือว่ารถบำรุงรักษาก็เอาเข้าไปไม่ต้องจ่ายนะครับ
ครับผม ใช่
จ่ายแค่รายเดือนอย่างเดียวนะครับ
ต้องก็นี่เรียกว่ารถใหม่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แล้วก็บริการครบวงจรรวมบริการในส่วนของการบำรุงรักษาด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีบริการออนไลน์จบในราคาเดียว
ใครสนใจก็ลองเข้าไปสอบถามได้นะท่าน
ใช่
ตัวศูนย์บริการโตโยต้าเองก็ได้นะครับหรือว่าตัวที่เป็นคินโตเองก็ได้นะลองสอบถามดูได้เลยครับ
ครับผม
และแน่นอนนะครับว่าสิ่งสุดท้ายนะฮะที่เพื่อนๆต้องอยากรู้แน่ๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือเรื่องของราคานะครับว่ามันมีค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะโดยใกล้ๆนี้เลยนะฮะก็คือ Toyota Yaris ATIV นะฮะราคาค่าตัวอยู่ที่ 674,000 บาทนะครับ
แล้วก็สำหรับ Toyota Yaris นะครับผมที่เป็นแบบ 5 ประตูครับ
5 ประตู
ราคาอยู่ที่ 684,000 บาทครับ
ใครที่สนใจนะครับยังแวะเข้ามาดูได้นะครับ
ใช่
ที่งาน Big Motor Sale นะฮะ 2020 ที่ไบเทคบางนานะครับ โดยจะมีตั้งแต่วันที่ 21 นะครับ
ครับผม
สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 30 สิงหาคมเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ก็แวะเวียนมาชมกันได้ มีโปรโมชั่นมากมายครับและมีรุ่นอื่นๆนะครับที่มาจัดแสดงอีกมากมายเลยนะครับ
ถูกต้อง ครับผม
และแต่ถ้าเกิดอยากไปทดลองขับนะครับ ก็สามารถไปได้นะครับที่ ตัวแทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศนะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 กันยายนเป็นต้นไปนะครับก็สามารถเข้าไปทดลองขับกันได้เลยที่นั่นนะฮะหรือจะแวะไปที่สนามนะครับ
ครับพี่เอิร์ธ
TDEX นะครับ
อ่า
ที่บางนาก็ได้นะครับ
บางนา ครับผม
วันนี้นะครับก็คงหมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้ายังอยากดูนะครับ คลิปดีๆ จากเราทั้งสองคนนะฮะจาก Channel Autodeft เนี่ยอย่าลืมกดนะฮะ Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ
อ่า
มันจะได้ไปเตือนคุณนะฮะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปใหม่เข้าไปครับสำหรับวันนี้หน้าที่ของเราสองคนจบลงแค่นี้ครับ
ต้อง
กับผมเอิร์ธครับ
ท็อปทาโร่ครับ
ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ